นี่ชื่ออะไรนี่
ตัดครับ
พูดคำว่าได้การสิ
ได้การบุไร
ตัวจริง สวัสดีครับมาพอกับบ่าวห้างอีกเช่นเคย วันนี้เรามีคิวงานถ่าย MV เพลงกำฮักนาคีนะครับอยู่ที่กลางแม่น้ำโขงครับบรรยากาศจะสวยแค่ไหนไปดูกันนะครับแต่ว่าวันนี้ คนขับรถไม่อยู่นะครับ ช่างของเราไปทำงานกรุงเทพนะครับช่าง ก็เลยมีแฟนขับนะวันนี้
FC ใช่ไหมครับ
เมียกูนี่แหละ ไป พระเอกกับนางเอกไปรออยู่ กองถ่ายเลยนะครับตอนนี้
ครับผม
แต่ว่าประธานฮ่างนี่มาช้าหน่อยวันนี้หาคนขับรถไม่ได้นะครับ
ครับ
อากาศร้อนนี่จะเป็นยังไงนี่อยู่กลางมันเป็นทะเลทรายนะโอ้เป็นเกาะเป็นหาดทรายอยู่กลางแม่น้ำโขงเอ้ยแม่ เดี๋ยวจะซื้อไอศครีมก่อนเดี๋ยวเราจะซื้อไอศครีมไปฝาก งั้นแม่นไอศครีมอยู่บ่
ใช่
แม่นโตเกียวบ่
ไอติมไอติม
ไอติมบ่
แมน
เออเดี๋ยวกินไอศครีมก่อน เนี่ยที่เรียกว่าแม่นโตเกียวไอศครีมเนาะ ขายจะได้ครับ
ขายมีถ้วยละ10 บาทค่ะ
10 บาทอันนี้มะพร้าวนี่ขายยังไงครับ
25 บาทค่ะ
25 บาทถ้างั้นผมเอาใส่มะพร้าวเลยนะครับตักเลย
ค่ะ
อันนี้ลูกสาวป่ะครับ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องครีมค่ะ
ฮะ
น้องครีมค่ะ
น้องทีม
ว่าดังๆลูกว่าดัง
อ๋อไม่ได้เรียนหนังสือ
เรียนค่ะ
เรียน แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียน
ต้องช่วยพ่อ
ๆเรียนออนไลน์ลูก
ช่วย
เรียนออนไลน์ค่ะ
เรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์
โอ้ย
โอ้นี่โอ้คนผู้สั่งอันนี้โอ้โห เรียนออนไลน์เนาะ แล้ววันนี้ไม่ได้เรียนเลยออนไลน์
เรียน
เรียนอยู่อ้าวทำไมไม่ไปเรียนล่ะ
ต้องช่วยแม่ขายของ
ต้องช่วยแม่ขายของ รู้จักประธานฮ่างไหม
กูก็ไม่หา
รู้จักไหม อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะประธานฮ่าง จะเหมา และให้หนูไปเรียน ชื่ออะไรนะ
ครีม
ชื่อครีมให้น้องครีมไปเรียนหนังสือนะ ประธานฮ่างจะเหมาให้ อันขายอยู่บ่ครับ
ขายค่ะ
ถ้าเหมานี่ราคาเท่าไหร่ครับ
1,200ค่ะ
1,200
ค่ะ
ผมดูก่อนนะว่าเมียให้ตังค์มาเท่าไหร่
หรือ200เหรอ
หรือ200บ่ 1,200เนาะ
ค่ะ
โอ้ดูข้างในน่ากินมากเลย อันนี้ประธานก็รับจ้างตัดอ้อยมานะได้เงินเท่านี้แหละ ครับ
ขายขวด
เอาขายจริงๆนะนี่
ค่ะ ขายค่ะขาย
โอเคทั้งนั้น1,200ไม่ต้องไปขายนะทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะผมจะเอาไอศครีมนี้ไปแจกถ้าหมดแล้วผมจะมาคืน อ่ะ
เอาน้องครีมไหว้เอาลูก ค่ะโอ้ย
สนับสนุนเด็กเรียน
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าสมัยผมเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้เรียนนะ
ไปเรียนไปอยู่ที่ไหนครับ
ทำไมล่ะ
ติดกาวตั้งแต่ป.3
ได้แล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวชิมดูก่อนนะ ถ้างั้นผมยกขึ้นหลังรถเลยนะ
ได้ค่ะ
1,200นี่แถมอันนี้ด้วยใช่ไหม
แถมค่ะ
แถมพวกนี้ด้วย โอเคอันนี้ต้องได้จ่ายไหม
อ่า
ใช่
ได้จ่ายค่ะประธาน
จ่าย กูเหมาเลยยังจะให้กูจ่ายอีกว้าวไม่เป็นไรช่วยถือว่าช่วยค่า
เฮ้ยค่ะ
ถือว่าประเดิมเนาะถือว่าประเดิม
ค่ะประเดิมถังให้ค่ะ
ครับผม มีมะพร้าวเนาะ
มีมะพร้าวด้วยนะคะ
คุ้ม25 บาทเองนะ
ได้เยอะเลยนะครับ
ได้เยอะ
ขนาดแค่มะพร้าวก็ถือว่า
ปกติมะพร้าวลูกละ18 บาทนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไอ้จะออกไปซ้ายจะหน่อยเดี๋ยวไอ้เอาไอศครีมไอ้เพชรบุญก่อนแป๊บนึงเอาไอศครีมไปแจก แจกเลยครับเด้อแจกเด้อ กินบ่ มาครับมา ตักไหน มา ลานขี้อยู่ก็ไปโจมมาเนาะเขามาของฟรีนี่เนาะ <laughs> มา ยอก
นี่เคยตักไหมครับนี่เคยตักมาก่อนไหมครับ
กระแลมหน่อยเร็ว
เคยตักแต่ยาฝิ่นสมัย
กระแลมนมสด
อ่าน
ไปกับขี่รถหนีอย่างเดียวนี่เดี๋ยวนี้
ก็คุณสแต็กอยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็จะมาอะไร เอา เจ้ายังไม่ได้น้องใหญ่เนาะ
ยังเลยเอาให้แต่ลูกตลาดนี่
โอ้โทษหลายๆครับโทษหลายๆ
แก้ว
ไอติม ไอศครีมพี่ มาครับมา
เขาว่าเก็บปูน้ำที่นี่
อ๋อครับ โอเคเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ไป มา ไอศครีมฟรีเด้อครับเด้อทำบุญครับผมครับผม ระวังรถตำบักแอวนะลูกนะเจ้าของราชาหนังเค็มส่งหนังเค็มทั่วประเทศใช่ไหมมีเบอร์โทรไหม
0882633148
โอเค ที่ว่าหนังเค็มเน่าเนาะกินไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ หยอกหยอกครับ สองเนาะ สองกับเมียน้อยพร้อมเหรอ
สามหมดแล้ว
สามกับเมียน้อยเนาะกินแล้วล้างถ้วยมาคืนนี่เด้อ
ได้การเอาซ้อนนำบ่
เออสอนพอ เอเข้าร่มได้ไหมเอ แอบโกโคนั่นแหละ
ฮะแอบกู
แอบโกคอน่ะเด็กน้อยมาหลายมาเอแอบโกคอเลยเอาเด็กน้อยอย่าบอก
แอบออกยับออก
เด็กน้อยอย่าบอกหน่อย จะแอบโกคอนี่ให้มันมีร่มนะเข้าใจไหม เออ กูก็พูดไทยอยู่ อ้าว
เอาต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวต่อแถว อ้าวน้องบีมอันนี้น้องบีมใช่ไหมเคยเห็นอยู่ อันนี้ชื่ออะไร โบ๊ทอยู่ปไหนแล้วป.4 แล้วตั้งใจเรียนนะ เก่งมากอย่าให้เหมือนประธานฮ่างนะ ติดกาวตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ชื่ออะไรนี่
ตัดครับ
พูดคำว่าได้การสิ
ได้การบุไร
เนี่ย ตัวจริงของชื่ออะไรเราน่ะปากไปทำอะไรมาน่ะ เกินไปหัวนาพูดดิ เอาไม่เป็นไรไม่ ไม่เป็นไร ไอ้บ่วงเราเหลือเยอะไหม
บัวก็เติมหนึ่งอยู่นะท่าน
เติมหนึ่งนะอ้าวนี่เต๋าเนาะ อ้าวเอามดออก ไปเลยบัส
ผมเอาแต่ไอติมนะครับ ผมเอาแต่ไอติมไม่แต่อะไรเลยครับเอาแต่ไอติมครับ
ไม่เอาถั่วใช่ไหมหนูเอาหนูไม่เอาหนูเอาแต่ไอติมบ่ เอา
อ้าว
เอาเขาหนูบอก
นะครับ
เขาบอกเอาแต่ไอติมเนาะ
ยาวอย่าไปใส่เลยกัน
อ๋อคือไม่เอาถั่วไม่เอานม มันมีถั่วอยู่ไม่เป็นไร ทำบางซ้ำ
ได้การ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ระวังรถด้วยนะระวังรถด้วยนะตามปากเอวนั่นน่ะ เอา อันนี้กล้วยของพี่ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับผม
ขายยังไงครับเขาเรียกกล้วยอะไร
กล้วยคาเวนดิส
คาเวนดิส
คาเวนดิส
ดิส
yeah
ดิส
เออนั่นแหละกล้วยหอมเขียว
ครับดูดซ่วม ดูดซ่วม ดูดซ่วมมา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 อุ้ย ยังมาตีหา ฮะ สาม จักผัวน้อยผัวหลวงมันหลาย
ทำแม่มาป่าด้วย
ครับผมอุ้ยไว้งามขนาดเลย
สุดยอด
ให้สองแก้วแห้งจริง อันนี้แก้วหนึ่งนะไว้แค่นี้ แก้วสอง ถ้าสามแก้วอยู่อย่างนี้เลย
นี่เนนหน้าม้อยเลยนี่เนนนะ นี่เนนมาเอา
ขอถามสักคำได้ไหม
ค่ะ
กะละมังเลยดีไหม
ดีเหมือนกันนะประธาน
ฮะกูประชด
โอ้ประธานทำไมตาคล่องยังเลย
อ้าวมึงว่าแต่ก่อนกูทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรนะแต่ก่อนนะ
ขายไอศครีมอย่างเดียวใช่ไหม
ก็กูบอกกูไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก่อน เอาครับมึงจะมาอะไรเมียกูยังไปขับรถอยู่นะโอ๊ย สาธุ
30 ล้านเด้อ
ครับผมวันนี้ก็ เริ่มแรกก็เป็นเรื่องจากความบังเอิญนะครับ จากความบังเอิญกลายมาเป็นความตั้งใจในการทำบุญนะครับผม บุญกุศลใดที่ ประธานฮ่างทำในวันนี้นะครับก็ขอให้ FC ได้รับผลบุญกุศลนี้ด้วยนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม ฟังซ้ำ
ได้ค่ะ